สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่องทางแฟนเพจเบนซ์เซ็นเตอร์รวมไปถึงช่องทาง YouTube ของเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้โปรแกรมลีกเริ่มกลับมาเยอะแยะเต็มระบบกันไปแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่รอโปรแกรมลีกอยู่ วันนี้เบนซ์เซ็นเตอร์พร้อมให้จัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเช่นเคย ส่วนพี่ๆท่านใดที่กำลังนะครับมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ตอนนี้ ทางเข้าครอบครัวของเรานะครับ นี่คือกลุ่มครอบครัวที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทางเข้าครอบครัว เดี๋ยวเบนซ์นะครับจะทิ้งช่องทางไว้ให้ใต้คอมเมนต์รับรองว่าหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เหมือนเช่นเคยเบนซ์เซ็นเตอร์จะหยิบยกมาพูดคุยก่อนเกมเลย 2 คู่เหมือนเช่นเดียวกันนะครับไปที่คู่แรกกันก่อนเลยบุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านเจอกับแวร์เดอร์ เบรเมนนะครับเอาจริงๆนะครับคู่นี้ศักยภาพทีมนะครับเรารู้กันอยู่แล้วดอร์ทมุนด์ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมผลงานในช่วงที่ผ่านมาของดอร์ทมุนด์เหมือนกันก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ พวกเขาก็ทำผลงานมาได้สุดจัดประหลาดบอกจริงๆนะครับซึ่งมันแตกต่างจากทีมเยือนอย่างแวร์เดอร์ เบรเมนนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ พวกเขาทำผลงานมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับผมตัวนักเตะดีๆนะครับพวกเขาไปรับใช้ทีมชาติมา อาจจะมีการนะครับผมบาดเจ็บหรือเบาบางนะครับผมกลับมาใช้รับใช้สโมสรต่อมา คู่นี้ขอมองที่เพดานสูงปี๊ดๆไปเลยนะครับการันตีมี 3 ประตูแน่นอนสำหรับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เจอกับแวร์เดอร์ เบรเมนนะครับอีกหนึ่งคู่ขอขยับไปที่ลาลิก้าสเปนโอซาซูน่าวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางกรานาด้านะครับผมโอซาซูน่าในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ พวกเขานั้นทำผลงานได้ ถือว่าระดับกลางๆ ส่วนทางกรานาด้านะครับวันนี้บอกได้เลยว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นนะครับขึ้นมาจากลาลิก้าสเปน2นะครับผลงานค่อนข้างที่จะโอ้โห บอกได้เลยว่าผลงานค่อนข้างที่จะดูย่ำแย่แบบสุดๆเลยก็ว่าได้ เพราะตอนนี้กรานาด้าพวกเขาอยู่รองบ๊วยของลาลิก้าสเปนนะครับถ้ามามองเทียบดูโอซาซูน่ากับทางกรานาด้านะครับศักยภาพทีมยังเชื่อว่าโอซาซูน่านั้นดูดีกว่า ขุมกำลังนักเตะยังเชื่อว่าโอซาซูน่านั้นดูดีกว่า กับวันนี้นะครับผมโอซาซูน่าได้เตะในบ้านด้วยกับกำแพงก่อนเกมที่เปิดมา ถือว่าเปิดมาไม่แพงเท่าไหร่ วันนี้ขอเชียร์ที่โอซาซูน่าในบ้าน เล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วย รับรองหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอน แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้เบนซ์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ